ป้าที่ไปซื้อเมล็ดผักเหมือนกันนะครับ แกบอกผมว่าผักชีพันธุ์เนี้ยหว่านไม่ขึ้น ดินซื้อมาก็หว่านไม่ขึ้น
TEENOY ร้อยประโยชน์มาตอบโจทย์แสดงวิธีทำ
ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมเหมือนเดิมครับ ผมTEENOYร้อยประโยชน์ คลิปนี้นะครับผมจะมาปรุงดิน ปรุงแบบที่ว่าดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเอาดินมาผสมกันนั่นแหละครับทำดินปลูกต้นไม้ปลูกผัก จะปลูกผักชีครับ แต่ว่านั่นแหละ ป้าแกบอกว่ามันปลูกยากปลูกไม่ขึ้นครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะขึ้นไหม อันดับแรกก็ใส่ดินลงไปครับ เป็นดินที่อยู่ใต้กองหญ้ากองใบไม้ที่เผาแล้วนะครับ ก็เป็นดินอย่างดีเลย ต่อไปก็เป็นขี้ไส้เดือนขี้ด้วงที่มันมากินปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะครับ ที่ผมหมักไว้แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นกาบมะพร้าวสับหยาบผสมกับแกบดำนะครับ กาบมะพร้าวก็ให้ความชุ่มชื้นกับดินนะครับ แล้วก็แกบดำช่วยให้รากเดินได้ดีครับผมใส่ลงไปเลย เอาจริงๆไม่ต้องทำขนาดนี้ผมก็ว่ามันขึ้นอยู่แล้วครับ อันนี้โอ้โหปลูกผักชีอย่างกับปลูกมอนสเตล่าธรรมดาก็ไม่ใช่TEENOYอะครับ ต่อไปก็ปุ๋ยหมักใบก้ามปูเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือกาบมะพร้าวสับละเอียดช่วยให้ดินนุ่ม และทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ส่วนปุ๋ยหมักใบก้ามปูก็รู้ๆกันอยู่ครับ อาหารหลัก5หมู่ของพืชผักต้นไม้เลยทีเดียว โอเคครับ ตอนนี้เครื่องปรุงก็ครบแล้ว เดี๋ยวผมใส่ขี้ไส้เดือนก่อน บรึม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะผสมให้มันเข้ากันนะครับ ส่วนคุณป้าที่แกปลูกไม่ขึ้นก็น่าจะเป็นที่คนมากกว่าผมว่า เพราะว่าบางคนเขาบอกว่ามือร้อนปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น หว่านอะไรก็ไม่ติดนะครับ ส่วนของผมขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ผมมั่นใจเพราะว่าผมปลูกอะไรก็ขึ้นหมดเลย ติดหมดเลยนะครับผม หรือไม่แน่ใจผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นผักชีพันธุ์ผสมที่เขาตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้ว มันเป็นผักชีกอใหญ่ใบดกอะไรก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพืช GMO หรือเปล่า เพราะว่าเขาตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้ว ก็อาจจะจริงเหมือนที่ป้าแกบอกก็ได้ มันอาจจะปลูกยากปลูกไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ผักชีกอใหญ่ใบไม่ฝอย ออกดอกช้า ก็มาดูกันเลยครับ ชัดเจนครับ 100% ขึ้นนี่ผมหว่านเผื่อไปแบบว่ากลัวว่ามันจะมีบางเม็ดที่ว่าจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันขึ้นหมดเลยครับเนี่ยเบียดกันเป็นปลากระป๋องเลยครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็ผมก็จะใส่ขี้วัวแห้งบดละเอียดโรยข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ บอกเลยดินสูตรนี้ปลูกหมดชุดแรกชุดที่2ปลูกได้ต่อเลยครับโอ้โหแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ก็เม็ดก็ยังเหลือเยอะนะครับ ผมหว่านไปประมาณ300กรัมทั้งหมดมัน 1,000 กรัมนะครับ ก็ปลูกได้ประมาณ3รอบไม่ต้องเปลี่ยนดินเลยครับ สุดยอดไปเลยผมบอกเลยดินสูตรนี้สุดยอดครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ